องคมนตรีตรวจเยี่ยมโครงการจัดการศึกษาทางไกลแบบสื่อสารสองทางที่จังหวัดชุมพรและสุราษฎร์ธานี พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีในฐานะประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโครงการจัดการศึกษาทางไกลแบบสื่อสารสองทางณโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นโรงเรียนปลายทางที่ได้รับสัญญาณการจัดการเรียนการสอนจากโรงเรียนสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นโรงเรียนต้นทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามเป็นโรงเรียนแบบศึกษาสงเคราะห์มีนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่สองถึงมัธยมศึกษาปีที่สามรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบแปด คน และที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีองคมนตรีได้ตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการจัดการศึกษาทางไกลแบบสื่อสารสองทางโดยโรงเรียนสุราษฎร์ธานีเป็นโรงเรียนต้นทางที่ดำเนินการสอนไปยังโรงเรียนปลายทางอีกสามโรงเรียนประกอบด้วยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามจังหวัดชุมพรโรงเรียนบ้านป่าโอนอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาและโรงเรียนพัชรกิติยาภาสามจังหวัดสุราษฎร์ธานี มูลนิธิได้นำตัวอย่างความสำเร็จตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาประยุกต์ใช้โดยเริ่มจัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจะดำเนินการปีละหนึ่งชั้นเรียนจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม การจัดการศึกษาทางไกลแบบสื่อสารสองทางช่วยให้โรงเรียนต้นทางและโรงเรียนปลายทางสามารถสื่อสารโต้ตอบในชั่วโมงเรียนเสมือนเรียนอยู่ในห้องจริงๆช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและหวังเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเยาวชนให้สูงขึ้น